หนึ่งสองสาม ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไป <coughs> เที่ยว แม่สายอีกรอบหนึ่งนะครับ แม่สาย ตรงนี้เลยครับ อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูสะพานตรงนี้นะครับ ข้ามแม่สายไปท่าขี้เหล็ก อันนี้จะเป็นภาพสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะ ตึกรามบ้านช่องอะไรก็ยังไม่มีนะครับ สมัยก่อนน่าจะประมาณสัก ห้าร้อยนู่นนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับสำหรับแม่สายท่าขี้เหล็กนะ แต่มาบัดนี้ครับท่านผู้ชมมาบัดนี้ มาบัดนี้อย่างนี้แล้วครับท่านผู้ชมตรงเมื่อกี้นะ ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมดนะครับขวางทางน้ำทางอะไรก็เต็มไปหมดแล้ว น้ำจะไหลได้ยังไงก็ท่วมละทีอันนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ปัจจุบันครับภาพปัจจุบัน ฝั่งเมียนมาหรือฝั่งท่าขี้เหล็กก็เอาตึกสร้างตึกสร้างอะไรลงมาฝั่งไทย ทางด้านขวามือนี่ก็ฝั่งประเทศไทยนะครับ ก็เอา สร้างบ้านสร้างตึกสร้างอะไรลงมาลังไม่ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเห็นนายกบอกสั่งให้รื้อให้อะไรด้วยนะ ขวางทางน้ำก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคอยดูคอยติดตามว่า จะเป็นยังไงนะครับจะรื้อได้ไหมนะครับเป็นตึกหลังใหญ่ๆด้วยอันนี้จะเป็นภาพมุมสูงนะครับท่านผู้ชมครับทั้งท่าขี้เหล็กแล้วก็แม่สาย ก็อยู่ ติดกันนะครับถ้า เพียงแต่ว่าสายน้ำขวางกั้นแค่นั้นเองนะครับน้ำสารวินหรือน้ำเออน้ำอะไรนะน้ำแม่สายแล้วก็น้ำ น้ำแม่สายนะครับขวางกั้น สองฝั่งก็ใกล้ชิดติดกันแล้วนะครับสำหรับแม่สายแล้วก็ท่าขี้เหล็กนี่เลยครับฝั่งทางข้างบนก็จะเป็นท่าขี้เหล็กนะครับฝั่งข้างล่างนี้ จะเป็นแม่แม่สายเรานี้เลยนะครับภาพมุมสูงจะเป็นแบบนี้บ้านเรือนนะท่าขี้เหล็กกับแม่สาย นะครับชนกันติดกันไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม อีกหน่อยก็คงจะเป็นจังหวัดเดียวกันนะนะ <laughs> ถ้าถ้าไทยใหญ่มาอยู่กับ ประเทศไทยก็โอเคเลยยกเป็นท่าขี้เหล็ก เป็นจังหวัดท่าขี้เหล็กแม่สายเลยนะครับ นี่เลยนะครับภาพบรรยากาศน้ำท่วมปีที่แล้วนะครับ เอามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันมุมสูงครับท่านผู้ชม แต่ปีนี้ก็ ก็ท่วมอยู่นะครับวันที่ยี่สิบเก้า แต่ก็ไม่ท่วมหนักเท่าไหร่เพียงแต่มา เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนว่าปีนี้ฉันก็จะมาเหมือนเดิมนะนะถ้ามาเหมือนกับปีที่แล้วก็ยุ่งอีกนะครับท่วมหมดเลยอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมทั้ง ท่าขี้เหล็กทั้งแม่สายท่วมกันหมดเลยนะครับ ก็ปัญหาเกิดจากร่องน้ำหรือทางน้ำเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ ชาวบ้านชาวเมืองก็ไปทำ ปลูกบ้านปลูกอะไรขวางทางน้ำกันไปหมดก็ทีนี้น้ำก็ไหล ไม่สะดวกไหลช้าก็ทำให้น้ำท่วมเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้พื้นที่ท่าขี้เหล็กแล้วก็แม่สายครับท่านผู้ชม อย่างนี้นะ ภาพมุมสูงนะครับ ภาวนานะครับทีนี้อย่าให้เหมือนไปที่แล้วเลยนะครับอันนี้เป็นอยู่ใน ท่าขี้เหล็กนะครับปีที่แล้วนะครับน้ำท่วม เกือบมิดหลังคานะครับ นี่เลยนะครับท่าขี้เหล็ก ภาพปีที่แล้วครับท่านผู้ชมมานำมาฝาก ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าท่าขี้เหล็กปีที่แล้วน้ำท่วมขนาดไหนก็อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม ท่วมหนักครับปีที่แล้ว นี่เลยนะครับ ปีนี้จะเป็นยังไงล่ะนะครับ ก็ท่วมกันหมดแล้วนะท่วมนิดๆหน่อยๆนะครับปีนี้ เห็นเขาบอกว่าจะหนักกว่าปีที่แล้วโอ้ถ้าหนักกว่าปีที่แล้วก็สุดยอดเลยนะครับ โน่นทางฝั่งทางโน้นก็เมียนมาแล้วครับท่านผู้ชม เมียนมานะครับ อันนี้ภาพนี้ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า เมษายนผ่านไปมันมาเนี่ยนะครับ น้ำไหลไม่สะดวกก็ท่วมมาเลยนะครับ คลองก็แคบไปนะครับแต่ก่อนเอายังที่หนุ่มเมืองกาญเอาให้ท่านผู้ชมได้ดูต้นๆนะครับช่วงสะพาน ข้ามไป ท่าขี้เหล็กกว้างนะครับข้างล่างก็กว้างไม่มีอะไรนะครับปัจจุบันโอ้เต็มไปหมดสองข้างทางก็มีแต่ตึกรามบ้านช่องไปเต็มไปหมดเลย ขวางทางน้ำนะครับ ทำให้ น้ำนี่ไหลยากนะครับ น้ำไหลยากไหลไม่สะดวกทีนี้ก็ท่วมกันใหญ่เลยนะครับ อันนี้ฝั่งประเทศไทยนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับท่านผู้ชมท่วมอย่างนี้เลยนะครับ คลิปนี้จะมีทั้งฝั่งประเทศไทยแล้วก็ฝั่งประเทศลาวฝั่งประเทศเมียนมานะครับทั้งท่าทั้งแม่สายแล้วก็ท่าขี้เหล็กมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน สภาพน้ำท่วมนะครับ เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นภาพปีนี้ครับท่านผู้ชมปีนี้นะเพิ่งผ่านไปเร็วๆนี้เองอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ น้ำไหลไม่สะดวกครับท่านผู้ชมตึกรามบ้านช่องฝั่งทางโน้นก็ตึกฝั่งไทยก็ตึก เต็มไปหมดเลยทีนี้น้ำก็ไหลช้านะครับ ก็ภาวนาปีนี้จะให้เหมือนกับปีที่แล้วเลยถ้าปีที่แล้วก็ยุ่งเลยนะครับ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศเมื่อปีที่แล้วครับ ที่ท่าขี้เหล็กนะ ตัวมันสวยๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ในอยู่ในเมืองท่าขี้เหล็กครับท่านผู้ชม ปีที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งผ่านไปไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอีกแล้วนะครับ เอาภาพบรรยากาศน้ำท่วม ท่าขี้เหล็กแล้วก็ แม่สายมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน อันนี้จะเป็นลำน้ำสายนะครับท่านผู้ชม หรือน้ำละว้าที่ พม่าเขาเรียกน้ำละว้านะแม่น้ำละว้าแต่บ้านเราเรียกแม่น้ำแม่สายครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ ภาพบรรยากาศ น้ำท่วม อันนี้อยู่ในเขตเมียนมานะครับท่านผู้ชมอันนี้ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> โอ้ท่วมสาหัสสากันเหลือเกินน้ำนะครับ น้ำท่วมสาหัสสากันเหลือเกินปีที่แล้วนะ ปีนี้ก็ภาวนาจะให้เหมือนกับปีที่แล้วเลยนะครับ แต่มาแบบปีที่แล้วลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลยครับท่านผู้ชมตลาดน้ำนะ อันนี้ภาพมุมสูงนะครับโน่นเลยฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นประเทศไทยนะครับ ทางด้านล่างนี่นะข้างบนโน้นเป็น พม่านะครับเมืองท่าขี้เหล็กเขานะครับ อันนั้นนะครับแม่น้ำ แม่สายที่มองเห็นนะครับท่านผู้ชมแต่ตรงนี้นิดเดียวนะครับทางโน้นก็สร้างตึกขึ้นมาทางโน้นก็ทางนี้ก็สร้างตึกขึ้นไปก็ล้ำกันไปกันมา ก็จัดมาเป็นระเบียบเรียบร้อยทันทีก็น้ำก็ท่วมใหญ่เลยนะครับ อ่ะยังไงก็ฝาก ท่านนายกด้วยก็แล้วกันนะครับดูแลด้วยนะครับกลัว ว่าจะซ้ำรอยปีที่แล้วถ้าซ้ำรอยเหมือนกับปีที่แล้วโอ้ตายหาเลยครับพี่น้องครับ แม่สายเรา น้ำท่วมนะครับ อันนี้เพิ่งผ่านไปนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี่เองนะครับมาเซิร์ฟให้ดูเล่นๆนะปีนี้ฉันก็จะมาเหมือนเดิมว่าอย่างนี้อามาก็มาไม่รู้ว่าทางนี้ตั้งหลัก ตั้งหลักตั้งลำได้ยังนะครับเมื่อกับปีที่แล้วยุ่งเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับน้ำแม่สาย ลำน้ำแม่สายแล้วก็ พี่น้องชาว แม่สายแล้วก็ท่าขี้เหล็กกันก็ยุ่งเลยครับท่านผู้ชม อ่ะเอาใจช่วยนะครับปีนี้อย่าให้เหมือนกับปีที่แล้วเลยนะครับ